สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งครับ เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ Zero Force Member ครับ มันมีชิ้นส่วนบางชิ้นที่อยู่ในโครง truss ของเราในกรณีที่เรากำลังคำนวณอยู่นี้ครับ ในกรณีที่มีแรงกระทำในกรณีที่เรากำลังคำนวณ มีบางชิ้นครับทุกท่านครับ ที่ไม่มีแรงกระทำกับเขาเลย เราเรียกเขาว่า Zero Force Member มันมีอยู่ 2 กรณีครับ สามารถพิสูจน์ได้ง่าย ๆ ว่า ในกรณีที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ ชิ้นส่วนดังกล่าวนั้นไม่มีแรงกระทำกับเขาเลย member ดังกล่าวนั้นไม่มีแรงกระทำกับเขาเลย ทุกท่านครับ ไอตัวแรกเขาบอกว่าถ้าเกิดไอ two member ของ truss นั้นไปอยู่ด้วยกันนะครับจอยกันนะครับ ไปอยู่ด้วยกัน 2 ตัวไปอยู่ด้วยกันจอยกัน ไม่มีแรงภายนอกมากระทำไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับสองชิ้นนั้นเป็น two force member ไปดูกันละครับว่ามีตัวไหนบ้างที่มาอยู่ด้วยกัน ไอแรงภายนอกเนี่ยที่พูดถึงหมายถึงแรงที่ support ด้วยนะครับ แรงที่ support ก็เป็นแรงภายนอกนะครับ pin support roller support เนี่ยที่ B เนี่ยที่ F เนี่ยนะครับเป็นแรงที่ support ทุกท่านครับเราไปกดมาเราก็นี่ไงไอ้สองตัวครับสองตัวที่ไปอยู่ด้วยกัน ไอ้สองตัวที่ไปอยู่ด้วยกันไปจอยกันที่จุดจอย D นี้นะครับมี 2 ตัวมี member 2 member มาจอยกัน ผลปรากฏว่าไม่มีแรงภายนอกมากระทำเลย เขาบอกว่าถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำไอ้สองตัวนี้เป็น zero force member ครับ เวลาเค้กในการคำนวณเราสามารถตัด2จอยนี้ออกไปได้ ไอ้แล้วทำไมล่ะถึงเป็น zero force member เราก็เลยบอกว่ามันจะไปยากอะไร บ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้งที่เราตั้งแกนนะ ผมอยากให้ชินกับการตั้งแกนแบบนี้ด้วย ก็คือเราชอบตั้งแกนให้เป็นขนานกับตัว member นี้ไปเลยครับ เวลาแตกแรงจะได้แตกง่ายๆนี่ฮะ ตั้งแกนอย่างนี้เลย สมมุติให้ตัวนี้เป็นแกน x นะครับ และตัวนี้ออกมาในลักษณะนะครับ ตั้งฉากกันก็ออกมาในลักษณะที่เป็นแกน y แกน y นะครับ ออกมาลักษณะที่เป็นแกน y ถ้าเกิดไปพิจารณาที่จอย D ก็จะรู้ว่า ถ้ามีแรงออกมานี้ลักษณะที่เป็น FD นะครับ FDE ออกมาในลักษณะนี้ออกมาเป็น F นะครับ DC ผลปรากฏว่ามุมนี้เป็นมุมเซตาครับทุกท่านครับ มุมนี้เป็นมุมเซตา ถ้าเกิดออกมาเป็นซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็ได้ออกมาว่าเป็น FDC ครับ FDC FDC cos theta cos theta และก็ไปบวกกับ FDE มีค่าเท่ากันกับ 0 หรือครับหรือถ้าบอกว่า sigma f sub y นะครับ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ในตัวแกน y มีแรงเดียวเลย นั่นก็คือครับ นั่นก็คือ FDC sin เซตามีค่าเท่ากันกับ0 sin เซตานะครับ ตัวนี้เป็นมุมแหลมไม่เท่ากับ0แน่นอน มีค่า แสดงว่าตัวที่เป็น0คือ FDC FDC มีค่าเท่ากันกับ0นะครับ FDC มีค่าเท่ากันกับ0ส่งผลไปอยู่ในสมการแรก FDC มีค่าเท่ากันกับ0สมการจะเป็นจริงได้ FDE ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นครับ ถ้าเกิด2จอยมารวมกันเกิดมุมแหลมนะครับ เกิดมุมแหลมก็จะก่อให้เกิดนะครับ ก็จะก่อให้เกิดการในลักษณะนะครับ ในลักษณะที่ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะ2ชิ้นนี้จะเป็น zero force member เอาละครับ ถ้าเป็น2จอยใดๆมาชนกันไม่มีแรงมากระทำนะครับ เราแตกแรงดูเนี่ย เราแตกแรงดูแล้วก็จะพบว่ามันเป็น zero force member ไหนมาลองดูไอ้ตัวนี้บ้างนะครับจอย A บ้าง เราก็นี่2ตัวนี้มารวมกันนะครับ member FA กับ member BA มารวมกัน ไม่มีแรงภายนอกมากระทำเลยที่จอย A นะครับ ที่จอย A ไม่มีแรงภายนอกมากระทำดังนั้นก็คงมีความรู้แล้วเราว่าครับ ไอ้2ชิ้นนี้ต้องมีแรงเป็นศูนย์แน่นอน เป็น zero force member ไม่เชื่อก็ลองตั้งแกนดูล่ะครับ ไม่รู้ว่า FA F แรงที่นะครับ แรง member sigma FA นะครับ มีเป็นแรง compression แรง tension เป็นแรง tension ไว้ก่อน อีกตัวนี้ก็ออกมาเป็นแรง FB สังเกตเห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดเป็นการตั้งแรงออกมา แรง2ตัวนี้มันอยู่ในแกน xy ในลักษณะตั้งฉากกันพอดี เลยออกมาว่าเป็น sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นฮะ FAB ก็มีค่าเท่ากันกับ0นะอยู่ในแนวระนาบไม่มีตัวไหนมาหักร้างเขาเลย ดังนั้น sigma f sub y ครับมีค่าเท่ากันกับ0ผลปรากฏว่าครับถ้า sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0ไอตัว f นะครับใน member FA ก็มีค่าเท่ากับ0ด้วย 2 ตัวนี้เลยเป็น zero force member การที่เขาเป็น zero force member เรารู้ว่าชิ้นไหนเป็น zero force member มันทำให้การคำนวณของเรานั้นง่ายขึ้นครับ แทนที่เราจะคำนวณนะครับ member นี้ด้วย member นี้ด้วย member DE ด้วย member DC ด้วย member AB ด้วย member AF ด้วย 4 ชิ้นนี้เรามีความรู้ว่าถ้า 2 ชิ้นมาเชื่อมกันที่จอยจอยหนึ่ง โดยจอยจอยนั้นไม่มีแรงภายนอกมากระทำไม่มี external force มากระทำ external load มากระทำหรือไม่มี support reaction มากระทำเราสามารถคิดเป็น zero force member ได้เลย การที่เราตัดเอามันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้รูปที่ใหญ่ๆนะครับ ไอ้รูปที่เทอะทะ เราก็ลดรูปออกมาคิดคำนวณเหลือเพียงเท่านี้เอง ก็ไปคิดคำนวณ method of joint ในการคำนวณหาแต่ละชิ้นว่าเป็น tension หรือเป็น compression อย่าลืมนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ ต้องไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะ ถ้ามีแรงภายนอกมากระทำปั๊บที่จอยนี้นะครับ เห็นไหมเราก็สามารถนะครับ ถ้ามีแรงภายนอกมากระทำเราก็สามารถใช้การนะครับ แตกแรงได้ หาสมการได้นะครับ แต่ในลักษณะนี้มาตั้งนะครับ เป็นมุมแหลมหรือมุมอะไรก็ตาม 2 ชิ้นไม่มีแรงภายนอกมากระทำไปอยู่ที่จอยจอยหนึ่งชิ้นนั้นจะเป็น zero force member อีกตัวหนึ่งครับเป็น 3 ชิ้นครับ เป็น 3 ชิ้น แต่เงื่อนไขมีอยู่ว่าครับ ต้องเป็น 2 ชิ้นแรกครับ 2 ชิ้นแรก 2 ชิ้นแรก 2 ชิ้นแรกต้องเป็น collinear กัน มีจอยอยู่จอยหนึ่ง2ชิ้นเป็น collinear กัน อีกชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นชิ้นหนึ่งจะมาอยู่ในลักษณะไหนก็ได้ ลักษณะนี้ก็ได้ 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 ชิ้นชิ้นนั้นจะเป็น zero force member ครับ ชิ้นชิ้นนั้นจะเป็น zero force member เอาจริงหรือเปล่าล่ะ จริงหรือเปล่า ผลปรากฏว่าครับ ต้องเป็น 2 ชิ้น collinear กันนะ อยู่ในแนวขนานกันนะครับผม ชิ้นหนึ่งที่มาอยู่มันถึงจะเป็น zero force member ชิ้นที่มาเสียบเป็น zero force member ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เราก็พิจารณากันง่ายๆ สมมติไปดูครับ มีชิ้นไหนเป็น collinear กันบ้าง เอาล่ะครับ เดี๋ยวทดสอบข้อเมื่อกี้หน่อย นี่จอย E ครับ มี 2 ชิ้นเป็นแง่งมาชนกัน 2 ชิ้นนี้เป็น zero force member ไหม คำตอบคือไม่เป็นนะครับ เพราะเนื่องจากที่จอย E นั้นมีแรง P มากระทำสองชิ้นนี้ล่ะสองชิ้นนี้ล่ะ AB กับ CD เป็น 2 ชิ้นมารวมกันที่จอย B สองตัวนี้เป็น zero force member ไหม คำตอบคือไม่เป็นนะครับ เนื่องจากมีแรง เนื่องจาก support ที่ pin B มากระทำแรง external force มากระทำชิ้นนั้นไม่เป็น zero force member จากข้อเมื่อกี้ แต่มาดูกันอย่างนี้ดีกว่าครับ เราสังเกตว่า joint ED กับ joint DC นี้เป็น collinear กัน ถ้าเป็น collinear กันผลปรากฏว่าไอ้ตัว DA ต้องเป็น zero force member แน่นอน ทำไมถึงเป็น zero force member ล่ะ เราว่าเราก็ตั้งเลยครับ ตั้งแกนในการพิจารณานะครับ ตั้งแกนในการพิจารณา ตั้งแกนในการพิจารณาเราก็พยายามเห็นว่าตัวนี้ออกมาก็คือเป็น F กับ FDE ตัวนี้ออกมาก็เป็น FDC เห็นไหมฮะ ให้เป็น tension ไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้ตั้งฉากกันพอดีก็เป็น FDA ตั้งฉากพอดี เราจะสังเกตว่าถ้าเกิดตั้งแกนออกมามาเป็นสมดุลในแนวนี้ครับ FDE กับ FCD นั้นสมดุลกัน เอาละครับ ซิกมา F sub y มีค่าเท่ากับ0 y ที่เป็นเฉียงๆเนาะนะครับ อันนี้พิสูจน์ให้ดู เวลาตั้งแกน x y ที่อยู่ในแนว member อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ชิน ซิกมา fy มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็ผลปรากฏว่า FDC ก็มีค่าเท่ากับ FDE นี่ถูกต้องสมดุล แต่พอไปซิกมา f sub x ล่ะครับ พอไปซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับ0ล่ะครับ มันก็มีแค่ FDA อย่างเดียวครับ ก็มีค่าเท่ากันกับ 0 เห็นไหมฮะ ไม่มีตัวไหนมาอยู่กับแนวเข้าเลย ดังนั้นไอ้ FDA ออกมาเลยเป็น zero force member ต้องเป็น 2 ชิ้น collinear กันนะครับ อีกชิ้นหนึ่งมาอยู่ในแนวมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมใดก็ตามหักไปในลักษณะไหนก็ตามก็เป็น zero force member จริงหรือเปล่าล่ะ ดังนั้นชิ้นส่วนนี้ก็เป็น collinear กันนี่ D C และก็ CB เป็น collinear กัน ถ้าเป็น collinear กันก็แสดงว่าไอชิ้น DA ตัวนี้ต้องเป็น zero force member ด้วย เป็น zero force member จริงหรือเปล่าที่เป็น zero force member จริงหรือเปล่าที่เป็น zero force member ก็บอกว่าก็ตั้งแกนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ในการพิจารณา ก็ตั้งแกนว่า ถ้าตัวนี้เป็นจุด C ครับ ดึงออกไปเป็น FCD ดึงออกไปเป็น FCB ก็ผลปรากฏว่าครับกับแกนตัวนี้เป็นแกนตั้งฉาก ตัวนี้ออกมาเป็นมุมเซตา FCA ถ้าเกิดผมแตกแรงออกมาในลักษณะนี้ก็ได้ออกมาเป็น FCA sin เซตาเห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้ซิกมา F sub นะครับ ให้ตัวนี้เป็นแกน y และกันตัวนี้เป็นแกน x ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับ0เนี่ยก็รู้แล้ว ถ้าซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็แสดงว่า FCA sin เซตามีค่าเท่ากันกับ0 sin เซตานะครับ sin เซตา sin เซตาก็มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ มุมตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดไซน์ที่มีค่าเท่ากับ 0 แน่นอน ดังนั้นตัวที่เป็น 0 ก็คือเป็น FCA ดังนั้นครับทุกท่านครับ ถ้าเกิดมันเป็น Zero Force Member จริง 2 ชิ้นนี้เป็น Zero Force Member ไอตัวที่เป็นตัวยุ่งยุ่งยากยากของเราจะเหลือออกมาเป็นตัวง่ายๆ ในลักษณะนี้ครับ ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้เลย เราสามารถลดรูปในการพิจารณาออกมาได้ ลักษณะนี้ครับทุกท่านครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าไอตัว Zero Force Member นั้นมันมีอยู่ 2 ลักษณะ คือไอตัวที่เป็น 2 ชิ้นทำมุมเซตา แต่ไม่มี x ไม่มีแรงภายนอกมากระทำกับมีอยู่ 2 ชิ้นที่เป็น collinear ไม่ว่าเขาจะมาเสียบในลักษณะมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ ไอตัวนั้นก็จะเป็นแรงนะครับ ก็จะเป็น zero force member เกิดคำถามขึ้นมาแล้วครับว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น zero force member แล้วคุณจะใส่เข้ามาหาพระแสงดาบห้าพระหอกอะไร แล้วคุณจะเอาชิ้นส่วนนี้เข้าไปอยู่ในโครง truss ทำไมถ้ามันเป็น zero force member ทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับว่า กรณีที่เรากำลังวิเคราะห์นี้มันเป็นกรณีแรง P กระทำที่ joint C อย่างเดียวนะครับ ในการที่เราวิเคราะห์นี้มันเป็นกรณีเดียวที่มีแรงกระทำที่ joint E อย่างเดียวนะครับ แต่เวลาที่โครง truss เข้าไปรองรับน้ำหนักสะพานนะครับรองรับน้ำหนักสะพาน รองรับน้ำหนักหลังคา ลมพัดวืดเดียวนี่อาจจะเกิดแรงขึ้นมาที่จุด C กับจุด D ก็ได้นะครับ หรือในกรณีอื่นๆอาจจะมีแรงภายนอกมากระทำที่จุด C ที่จุด D ก็ได้ ถ้าเกิดมีแรงภายนอกมากระทำไอ้สองชิ้นนี้ก็จะไม่ใช่ zero force member นะครับ บางครั้งนะครับบางครั้งนะครับบางครั้งอาจจะมีแรงภายนอกมากระทำที่จอยของเราในลักษณะนี้ ไอ้สองชิ้นนี้ก็จะไม่เป็น zero force member อาจจะมีแรง random มากระทำที่จอย D อาจจะมีแรง random มากระทำที่จอย A การที่มีแรงภายนอกมากระทำไอ้สองชิ้นดังกล่าวนี้ก็จะไม่ใช่ zero force member บางครั้ง load เปลี่ยนไปนะครับ load เปลี่ยนไป load อาจจะไม่ใช่อยู่ที่จอย C เพียงอย่างเดียว load เปลี่ยนไปชิ้นที่เราวิเคราะห์อยู่ที่เป็น zero force member อาจจะไม่ใช่ zero force member แล้วก็ได้ อาจจะมีแรงภายใน member ก็ได้นะครับ เหตุผลที่เรายังใส่เข้ามาอยู่นะครับ ใส่เข้ามาอยู่ ก็เพื่อนะครับบางครั้ง load เปลี่ยนไปนะครับ load เปลี่ยนไป บ้านเมืองของเราเปลี่ยนไปนะครับ มีแรงมากระทำที่จอย ชิ้นบางชิ้นอาจจะไม่ใช่ zero force member เพราะเวลาที่เรากำลังคำนวณอยู่นี่นะครับ เวลาที่เราคำนวณอยู่นี่ เรามีแรงกระทำแค่กรณีเดียว สังเกตไหมฮะมันแค่กรณีเดียว แต่ในการออกแบบจริงๆนั้น โครงสร้างของเรานั้นมันรับแรงหลากหลายกรณี มีแรงพายุเข้ามาบ้าง แรงอาฆาตแรงพยาบาทเข้ามากระทำที่โครง truss ก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนของเรารับแรงในแต่ละกรณีนั้นแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาถามมีแรงกระทำมาเขียนมาสมบูรณ์แบบในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะดังรูป วิเคราะห์ให้หน่อยว่าชิ้นไหนเป็น zero force member เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าชิ้นไหนเป็น zero force member โดยอาศัยว่าถ้าเป็น 2 ชิ้น zero force member ต้องไม่มีแรงภายนอกมากระทำที่จอยนั้นนะ และ 2 ชิ้นมา collinear มาประจบกัน 2 ชิ้นนี้เป็น zero force member ถ้าเกิดมี 2 ชิ้นเป็น collinear กัน และมีชิ้นหนึ่งมาจิ้มมาจิ้ม ไม่ว่ามุมเขาจะทำอะไรก็ตาม ไอ้สีชมพูนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น zero force member สามารถวิเคราะห์ได้ แม้ว่าเขาจะเป็น zero force member เขาเป็น zero force member เฉพาะกรณีที่เรากำลังศึกษานะครับ บางครั้งอาจจะถูกการรับแรงในกรณีอื่น load เปลี่ยนไป ชิ้นนั้นอาจจะไม่ใช่ zero force member ก็ได้ อาจจะมีแรงภายในอยู่ในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นก็ได้ โอเคนะครับ เผื่อบางคนสงสัยว่าไม่มีแรงแล้วจะใส่มาทำไมนะครับผม มันก็เป็นกรณีกรณีไปนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เราเอามาวิเคราะห์มันเป็นกรณีที่ชิ้นบางชิ้นนะครับ ไม่มีแรงภายในกระทำเรียกว่า zero force member เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะช่วยในการวิเคราะห์ของเรานั้นอย่างไรนะครับผม ถ้ารู้ว่าชิ้นไหนเป็น zero force member แล้ว มันจะทำให้สะดวกสบายอย่างไร เดี๋ยวไปเจอกันในตัวอย่างถัดไปดีกว่าครับ สำคัญนะสำคัญนะ เพราะว่าเวลาที่ออกข้อสอบเนี่ยเขาต้องมี zero force member มานะครับผม เพราะว่ามันเป็นเนื้อหานะครับ เวลาที่เขาถามเขาก็จะถามว่าจงระบุว่าชิ้นไหนเป็น zero force member แล้วก็ให้ระบุว่าแต่ละชิ้นชิ้นไหนรับแรง tension รับแรง compression มันจะได้สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวไปเจอกันดีกว่าครับ นานเกินไปละนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ค่อยๆ ทบทวนนะครับ เจอกันในตัวอย่างดีกว่าครับสำหรับ Zero Force Member ขอจบในเท่านี้ สวัสดีครับ